การแต่งกายของบัณฑิตวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ บัณฑิตชาย แต่งกายดังนี้ ผม ผมทรงสุภาพไม่ยาวเกินต้นคอ ไม่ปิดหน้าด้านซ้าย ห้ามทำสีผมที่ไม่ใช่สีดำหรือน้ำตาลดำธรรมชาติ เสื้อ เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว ไม่มีลวดลาย ผ่าอกตลอด กระดุมสีขาว เวลาสวมให้สอดชายเสื้อไว้ในกางเกง กางเกง กางเกงสีดำหรือกรมท่า ขายาวทรงสุภาพไม่มีลวดลาย เข็มขัด เข็มขัดสายหนังสีดำ ติดหัวเข็มขัดที่มีเครื่องหมายวิทยาลัย เนคไท ผูกเนคไทสีกรมท่าตามแบบที่วิทยาลัยกำหนด รองเท้า ใช้รองเท้าหุ้มส้นสีดำไม่มีลวดลาย ไม่ติดโลหะ ถุงเท้าสีดำ บัณฑิตหญิง แต่งกายดังนี้ ผม ผมจัดทรงสุภาพ ไม่รุ่มร่าม ไม่ปิดหน้าด้านซ้าย ห้ามทำสีผมที่ไม่ใช่สีดำ หรือน้ำตาลดำธรรมชาติ ไม่มีเครื่องประดับทุกชนิดที่ผม เสื้อ เสื้อสีขาว เนื้อผ้าหนาพอสมควร ไม่มีลวดลาย คอเชิ้ต แขนสั้น ผ่าอกตลอด ที่คอและแนวสาบติดกระดุมสัญลักษณ์ของวิทยาลัยสี่เม็ด และติดกระดุมคอหนึ่งเม็ด ความยาวของเสื้อเลยเอว เวลาสวมให้สอดชายเสื้อไว้ในกระโปรง กระโปรง กระโปรงสีดำหรือสีกรมท่าแบบสุภาพ ไม่มีลวดลาย มีความยาวคลุมเข่า ไม่ยาวเกินชายครุย เข็มขัด เข็มขัดสายหนังสีดำ ติดหัวเข็มขัดที่มีเครื่องหมายวิทยาลัย เครื่องหมาย ประดับเข็มเครื่องหมายตราวิทยาลัยตามแบบที่วิทยาลัยกำหนดที่อกเสื้อด้านขวา รองเท้า ใช้รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำแบบเรียบ สุภาพ ปิดปลายเท้า ไม่มีเครื่องประดับและไม่มีลวดลาย ความสูงไม่เกินสองนิ้ว ถุงน่องสีเนื้อที่ไม่มีลวดลาย ไม่อนุญาตให้บัณฑิตหญิงสวมรองเท้ารูปทรงแบบผู้ชาย บัณฑิตหญิงมุสลิม แต่งกายดังนี้ เสื้อ เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว เนื้อผ้าหนาพอสมควร ไม่มีลวดลาย คอเชิ้ต ผ่าอกตลอด ที่คอและแนวสาบติดกระดุมสัญลักษณ์ของวิทยาลัยสี่เม็ด และติดกระดุมคอหนึ่งเม็ด ความยาวของเสื้อเลยเอว เวลาสวมให้สอดชายเสื้อไว้ในกระโปรง กระโปรง กระโปรงสีดำหรือสีกรมท่าแบบสุภาพ ไม่มีลวดลาย ไม่รุ่มร่าม ยาวเหนือตาตุ่ม ผ้าคลุมผม ผ้าคลุมผมสีดำ ไม่มีลวดลาย เวลาคลุมให้สอดชายผ้าคลุมไว้ในเสื้อ เข็มขัด เครื่องหมาย รองเท้า เช่นเดียวกับบัณฑิตหญิงทั่วไป การสวมชุดครุยวิทยาฐานะ สวมครุยตามที่วิทยาลัยกำหนดดังนี้ หนึ่ง ให้แถบสีฮู้ดด้านหน้าทำมุมพอดีกับแถบสีของเสื้อครุย และม้วนท้ายฮู้ดด้านหลังออก สอง ติดเข็มวิทยาฐานะที่แถบสีทั้งสองข้างของเสื้อครุย ให้อยู่ระดับเดียวกับมุมด้านหน้าของแถบสีฮู้ด สาม จัดพู่หมวกไว้ด้านหน้าขวา ห่างจากมุมด้านขวาของหมวกประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง